ใจเย็นๆก่อนครับ ถ้าเกิดครั้งนี้ไม่ได้ไป เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยว่ากันใหม่ก็ได้ครับ
เขาไม่มีทางพาฟางไปหรอกค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้รักฟางจริงอะ เธอไม่รู้จักนัท นัทเขาเป็นคนดี ดีกว่านนท์แฟนเธอตั้งเยอะ
ดีกว่าตรงไหนไม่ทราบ
ผมไม่เคยเบียดเบียนคุณเลยนะฟาง ผมก็ ดูแลคุณเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้อะ ผมว่าผมทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แล้วนะ
นี่ฟางพูดขนาดนี้แล้วคุณยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อฟางอีกเหรอ
ทำไมวันนี้ฟางกับนัดมาช้าจัง
เดี๋ยวก็คงมาแหละ
มาแล้ว
โทษทีนะแกพอดีรถติดอะ
อืม
นัดคะ นี่เดียเพื่อนของฟางแล้วก็ นนท์แฟนของเดีย
นี่ครับ
ยินดีให้รู้จักครับ
ดีเลย งั้นวันหยุดยาวนี้เราไปญี่ปุ่นกันไหม ไปทั้งหมดนี่แหละ เธอจะได้ไม่เหงาไงฟาง
เออน่าไปอ่ะ นัดเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะ
จริงด้วยครับคุณนัทพาคุณฟางไปด้วยกันนะครับ ไปหลายๆคนน่าจะสนุกดี
ผมไม่ค่อยสะดวกอะ คุณไปกับเพื่อนก็ได้นะ
อีกแล้วอ่ะ คุณน่ะเป็นแบบนี้ทุกทีเลยปฏิเสธตลอดอ่ะ
เออใจเย็นๆก่อนครับ ถ้าเกิดครั้งนี้ไม่ได้ไป เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยว่ากันใหม่ก็ได้ครับ
เขาไม่มีทางพาฟางไปหรอกค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้รักฟางจริงอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะฟาง
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันยังไงอะบอกเหตุผลมาสิครั้งนี้ฟางไม่ยอมจริงๆนะ
ได้ ผมบอกความจริงให้ก็ได้นะ คือ ผมไม่มีเงินอะ
อะไรนะ
เออผม นี่ เราสั่งอาหารกันดีกว่าครับ เริ่มหิวแล้วอะร้านนี้ของอร่อยเพียบเลยนะครับนี่สปาเกตตี้อย่างอร่อยเลยกินกันครับ
นี่คุณพูดแบบนั้นต่อหน้าเพื่อนๆฟังได้ไงอะไม่อายบ้างเหรอ
คุณบังคับให้ผมพูดอะ
คุณก็บอกเหตุผลอื่นไปสินี่บอกบอกว่าไม่มีเงิน ใช้สมองส่วนไหนคิดเนี่ย
ผมเร็วขนาดนั้นเลยเหรอฟาง
คุณน่ะดีทุกอย่างนะ ทั้งซื่อสัตย์ไม่เจ้าชู้ไม่โกหก แต่ข้อเสียของคุณก็คือคุณสมาถะเกินไปไม่กินไม่เที่ยวทำตัวเหมือนคนวัยเกษียณน่ะ
แล้วมันไม่ดีตรงไหนอะ
นัดคุณยังไม่แก่นะคุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะทำไมคุณไม่หาความสุขให้ตัวเองอ่ะ
เฮ้ยฟาง เสียงดังทำไมเนี่ยอายชาวบ้านเขา นัดวันนี้พี่ว่านัดกลับไปก่อนเถอะไว้พรุ่งนี้อารมณ์ดีๆค่อยมาคุยกันใหม่
ครับพี่ ผมลานะครับ
ฟาง น้องคบกับนัดมาก็น่าจะรู้นะว่าเขาเป็นคนแบบไหน
ทำไมจะไม่รู้ล่ะ แล้วฟางก็รู้ด้วยว่าระหว่างฟางกับนัดอะเราไม่มีอะไรเหมือนกันเลยอะ
แต่ที่น้องเลือกนัดเพราะเขาไม่เจ้าชู้ ไม่เหมือนแฟนคนก่อนๆของน้องที่ทำให้น้องเจ็บ
มันก็ ใช่แหละ แต่ตอนนี้ฟางเริ่มคิดว่าฟางอาจจะคิดผิดก็ได้อะ อ้าวเดีย ยังไม่กลับอีกเหรอ
รอนนท์มารับ เดี๋ยวเราจะไปดินเนอร์ที่ริมทะเลอ่ะ นี่ฟาง ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะ เธอมั่นใจในตัวนัดแค่ไหนอะ
ทำไมอะ
ใจเย็นก่อนนะฟาง คือฉันเป็นห่วงเธอน่ะ ก็นัดทั้งจนทั้งเชย ไม่เหมาะสมกับเธอเลย เธอทั้งสวยทั้งเก่ง มันจะไปกันรอดเหรอฟาง
เธอไม่รู้จักนัด นัดเขาเป็นคนดี ดีกว่านนท์แฟนเธอตั้งเยอะ
ดีกว่าตรงไหนไม่ทราบ
ก็นัดเขาไม่เจ้าชู้ ไม่เหมือนกับนนท์แฟนเธอที่เขามีกิ๊กไปทั่ว นี่เธอไม่รู้เลยเหรอ
รู้สิ แต่ฉันก็รักนนท์ไง แล้วนนท์เขาก็ให้ฉันได้ทุกอย่าง ถึงจะเจ้าชู้ไปบ้างก็เหอะ
Hello สวัสดีจ้าสาวๆ คุยอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
ไม่มีใครสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะฟาง มันอยู่ที่ว่าเราสองคนจะเข้าใจกัน และยอมรับข้อเสียของกันและกันได้มากแค่ไหน
ตกลง นี่ คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอครับ
ฟางเขาบอกว่าคุณเจ้าชู้ มีกิ๊กหลายคนอะ
แต่ผมก็รักคุณคนเดียวนะเดีย ผู้หญิงคนเดียวที่ผมอยากแต่งงานด้วยก็คือคุณ
ค่ะ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
เราจะไปตัดสินความคิดของเดียว่าผิดไม่ได้หรอกนะ และเราก็ไม่ควรไปก้าวก่ายหรือว่าพูดจาให้เขาแสลงใจกัน
แล้วเรื่องของฟางอะพี่จะว่ายังไง
พี่ว่าฟางต้องเลือกแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าฟางยังชอบใช้ชีวิตหรูหราอยู่เนี่ย พี่ว่านัดไม่ใช่คำตอบ
ฟาง ทำไมผมโทรมาคุณไม่รับสายเลย คุณยังโกรธผมเหรอ
คุณมาก็ดีละ เรามีเรื่องต้องเคลียร์กัน งานที่คุณทำตอนเนี้ยเงินเดือนมันน้อยไปอ่ะทำไมคุณไม่เปลี่ยนงานบ้างอ่ะ
แต่ผมชอบที่นี่นะ ใกล้บ้านดี เจ้านายดี เพื่อนดี สังคมในบริษัทก็ไม่ติดหรู ถ้าเกิดทำงานในบริษัทใหญ่ๆเนี่ย เงินเดือนเยอะจริง แต่ภาษีสังคมก็เยอะด้วยนะ
แล้วคุณจะใช้ชีวิตยังไง กับเงินเดือนแค่หมื่นห้า
ตอนนี้ขึ้นไปหมื่นหกแล้วนะ
แล้วมันพอต่อการดำรงชีวิตจริงๆเหรอคะ
ก็ พอบ้างไม่พอบ้างอะ
แล้วถ้าต่อไปเราแต่งงานกันมีลูกกันแล้วคุณจะทำยังไง
คุณก็ว่าแต่ผมอะ คุณเองเงินเดือนเท่าไหร่กันเชียว
สองหมื่นห้า
แต่ผมไม่เคยเบียดเบียนคุณเลยนะฟาง ผมก็ ดูแลคุณเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้อะ ผมว่าผมทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แล้วนะ
นี่ฟางพูดขนาดนี้แล้วคุณยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อฟางอีกเหรอ โอเค ฟางเข้าใจแล้วนั้น วันนี้นัดกลับไปก่อนเถอะฟางไม่อยากทะเลาะด้วยอ่ะฟางเหนื่อย
ฟาง การใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ย ความคิดและทัศนคติมันต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ศีลต้องเสมอกัน ทั้งฟางและนัทเนี่ยไม่มีใครผิดหรอกนะ ก็แค่ความคิดเราไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
เมื่อวาน ฉันขอโทษนะ ที่ไปก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวเธออะ
อืมฉันก็ต้องขอโทษเธอเหมือนกัน ที่พูดจาดูถูกแฟนเธอ
แต่ที่เธอพูดอะมันก็ถูกนะ ฉันว่า ฉันจะเลิกกับนัทอะ
เพราะฉันเหรอ
ไม่ใช่อะ
เพราะเรื่องเงิน
ไม่หรอก แต่เพราะว่า ความคิดของฉันกับเขา มันไม่ตรงกันต่างหากอะ นัทคะ ฟังว่า เราสองคนคงไปต่อกันไม่ได้อะ
แม่ฟาง คุณจะไปคบกับคนรวยเหรอ
ถ้าฟางชอบคนรวยชอบชีวิตที่หรูหรา ฟางคงไม่คบกับนัทตั้งแต่แรกหรอก แต่ฟางอยากใช้ชีวิตแบบ balance ได้กินได้เที่ยวบ้างอะ แล้วก็ต้องวางแผนอนาคตตอนที่ฟางแก่อีกอะ
ผมมันไม่มีอนาคตขนาดนั้นเลยเหรอฟาง
นัทคะ คุณทำงานมานานแต่เงินเดือนคุณยังหมื่นหกอยู่เลยอะ ตอนนี้คุณจะใช้ชีวิตแบบไม่กินไม่เที่ยวก็ได้นะ แต่ต่อไปถ้าคุณมีครอบครัว มีเมียมีลูกซื้อบ้านซื้อรถ ลูกก็ต้องเข้าโรงเรียนไหนจะต้องเรียนต่อมหาวิทยาลัยอีกคุณจะทำยังไงอะ นัทคะ คุณควรจะแสวงหาความก้าวหน้าซะตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ใช่ทำตัวเหมือนคนเกษียณอายุตั้งแต่สมัยวัยหนุ่มอะ ถ้าคุณพอใจกับเงินเดือนแค่นั้นแล้วตอนแก่คุณจะเอาอะไรกินคะ นัดคะ เรื่องนี้มันไม่มีใครผิดหรอก คุณก็ไม่ได้ผิด ฟางก็ไม่ได้ผิด แต่แค่เรามีมุมมองที่ต่างกัน เราก็แค่เข้ากันไม่ได้แค่นั้นเอง ถ้าวันนี้ยังลำบาก เราก็ต้องดิ้นรนหาความก้าวหน้า ความเหนื่อยไม่ทำให้เราตาย แต่มันจะทำให้เราโต คนสองคนถ้าคิดต่างกัน ก็ไม่มีทางใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันได้หรอก นัด คุณยังไม่แก่
ดีกว่าตรงไหนอ่ะ โอ๊ยท้องร้อง <laughs> กินแล้วนะ อย่าร้องสิ ขอโทษค่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะฟาง มันอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับไม่ใช่ อะไรอ่ะ เข้าใจกัน <laughs> ที่เดิมเลย
ฟังทำไมผมโทรมาคุณไม่รับเลยอะยังโกรธผมอยู่เลยเหรอ